คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาทางด้านการเงิน เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ
โอเคมาจ้ะ <coughs> กับ slotxo วันนี้เป็นเกมเอ่อ Lucky God นะครับ วิธีการเล่นก็จะมีอันนี้คือตัว Lucky God ตัวอะไรเนี่ยไอ้แก่ มีเด็กมีอะไรพวกนี้ free game สามพัน สิบ free spin สี่อันยี่สิบอะไรเนี่ยห้าอันห้าสิบฟรี อืม ตัว ไอตัว นี้มันทำอะไรได้ อ๋อ โอเค ตามนี้ละกัน มีวิธีเล่นบอกนิดๆหน่อยๆ ถ้ามันเป็นตัวสีเหลืองๆ มันจะมีวิมีการขยาย เพิ่มเพิ่มช่องเข้าไป มันจะสุ่มเป็นสีทองกับสีฟ้านะครับ สีทองก็จะได้ห้าพันถ้าเป็นห้าช่อง ถ้ามันมีมากกว่าสองอัน มันก็จะเทลงมาให้เต็มสามช่อง มา เล่นสี่ร้อยทุนสี่ร้อยค่อยๆเล่นละกัน เอ๋ย เอ๋ยสองบาทห้าสิบไปเลยหมุนไปเรื่อยๆลุ้นอย่างเดียวลุ้น free game จัดไปลุ้น free game กับไอตัวป้ายทองอ่ะนี่มาแล้วหนึ่งอัน ไม่เข้าเอ้ยเจ็ดบาทโดนรัวๆเลยเนี่ยเอ้ยยี่สิบห้าบาทเว้ยเฮ้ยแค่สามหน้ามันต้องห้าหน้าเว้ยมันถึงจะบวกหนักๆไปสิบทีห้าสิบห้าบาทสี่สิบสตังค์ได้บ้างไหมเนี่ยเข้าทุนโอ้ยมาสองตัวเองไปเรื่อยๆนี่ไงมาแล้วปึ๊บโอ้โหสามสิบหกบาทสามสิบเก้าขอคืนก่อนขอคืนก่อนอัดเสียงทีไรมีเสียงรถวิ่งทุกทีปึ๊บ โอ้โห ได้เว้ยสามบาท ทุนสี่ร้อยฮะเหลือสามร้อยสี่สิบห้าบาทเลยฮะยังไม่ได้คืนเลยฮะ ไอ้สัตว์ ไปเรื่อยๆ มึงมึง โอ้โห นิ่งกิฟ หกบาทเว้ยประทัด มาหน่อยเร็ว หนึ่งอันสองอัน ไม่มาสักอันยังมาตัวเดียว โอ้โห มาตัวสุดท้าย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยหนึ่งสามสิบสิบสามสิบเอ็ดบาท ยังไม่หลุดสามร้อยครับตอนนี้ สิบบาท ตอนนี้เรายังไม่หลุดสามร้อยห้าสิบนะครับยังไม่ขึ้นเลยครับ จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ไปเรื่อยๆไปดูกันต่อ มันช้าจังวะ โอ้สิบสองบาทสิบสามบาท ก็ยังไม่หลุดสามร้อยห้าสิบสักที ดูกันเรื่อยๆฮะ เฮ้ยมันต้องมีอะไรเด็ดๆนะวันนี้นะ อือหือ มาช้าเปิดเทอร์โบเลยดีกว่า จัดไปเบ็ดหกบาท ยี่สิบครั้งสามสิบครั้งไปเลย อือหือมาแล้วสิบบาท ดีมาก อืมมาอีกสิบเจ็ดบาทเอาดิ มาอีกยี่สิบ ไปเว้ย เอาเว้ยสามร้อยแปดสิบแล้วเว้ย โอ้โห ขึ้นหน่อยเลย ยังไม่ได้ free game เลยฮะ นั่งเล่นมาห้านาทีแล้ว free game มาหน่อยเว้ย free game ไม่เข้าเลยนะฮะ เอ้ยสองตัวเองมันต้องสาม เอาแล้วสามร้อยกู เหลือสามร้อยแล้วครับสามร้อยห้าสิบไปหมดแล้วครับสามร้อยเจ็ดสิบหมดแล้วครับเอ้ยมาอีกสิบสี่บาทเว้ย หมดแล้วนี้ เอ้ยถือมาหน่อย ฟรีเกมมาหน่อยเถอะ เอ้ยสิบเอ็ดบาท มาอีกสองบาท เออ แม่งเลย อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้อันนี้มันมาเป็นสีฟ้ากับสีทองถ้าเป็นสีทองสองอันเนี่ยมันจะเทลงมาเต็มหน้าจอ แบบไหนวะเอ้ย ไม่มาไม่มาสักที เจ็ดบาทก็แล้วนะ นี่เพิ่มเบ็ดเทเลยเนี่ย เอาดิ เอาหน่อยเว้ยมาหน่อย ไม่ได้ทีวะเอ้ย สิบเอ็ดบาท ไป มาเจ็ดบาทได้เท่าทุน โอ้ทำไมแปะไม่มาอยู่รวมกันข้างล่างวะ เท่าทุนครับตอนนี้เหลือร้อยเก้าสิบครับ ปาฏิหาริย์เท่านั้นครับ อ่าลดเบ็ดหน่อย เพื่อความปลอดภัยไปสามสิบครั้งเอาให้หมด ไป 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 ไม่ได้อีกไอ้เหี้ยไม่ได้ทีฟรีหลายทีนะ ยี่สิบครั้งสุดท้าย มา มาหน่อยเว้ย โอ้โหเหี้ยสองตัวมันต้องสามตัวเว้ยมันถึงจะมีฟรีเกม เออสองอีกแล้ว เออบาทแปดสิบไปเว้ย นี่ไงเท เต็มแถว วาร์ปได้เท่าไหร่วะเนี่ย ตุ้ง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 ยี่สิบบาทไอ้เหี้ย ไป เอ้ย อีกหน่อยเว้ย เอ้ยได้สองตัวเอง แม่งสองตัวมาบ่อยจังวะ สามตัวสักทีดิ ยี่สิบ โอ้ยยี่สิบแปดบาท เอาไว้ขึ้นมาหน่อยแล้วเว้ย เออ ไม้กูดีใจเล่นไอ้เหี้ยเอ้ย ไปต่อ มา ห้าบาทสี่สิบ เออยี่สิบครั้งลุย มันต้องมีอะไรเด็ดๆมาหน่อยนะนะ เล่นมาจะสิบนาทีแล้วนะ โอ้ย โอ้โหสองตัวอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยวันนี้น่าจะเจ๊งนะฮะ ดูสลง ปึ๊บโอ้โห เอาไปกองกันอยู่ข้างหน้าตรงกลางหมดเลย ไปอีก หมดแล้ว เหลือร้อยยี่สิบสุดท้าย สามสิบครั้งเออ เอาให้หมด มันต้องมีปาฏิหาริย์เนี่ยวะ รอปาฏิหาริย์เท่านั้นครับตอนนี้ เอ้ย ไป มาหน่อยเว้ยโอ้ยตัวเดียวเอง ไม่ลุ้นแล้ววันนี้ ยี่สิบเอ็ดครั้งสุดท้ายครับ โอ้โหไอ้เหี้ยตรงกลาง สองครั้ง มาทีละตัวสองตัวมาทำไมวะเนี่ยเนี่ยมาทีละตัวสองตัว เอ้ย ปึ๊บตัวเดียว ร้อยเดียวสุดท้ายมาแล้วเว้ย ปึ๊บ ได้ไหม หนึ่งตึ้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 งสิบสามบาท เออ ปั้นใหม่เว้ยมา โอ้โหสิบห้าบาท จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ เหลือร้อยเดียว อัดไปเลย กดมือแล้วมา ไม่ไหวแล้ว สามบาท หกสิบสตางค์กดมือเฮ้ยได้แปดบาทเว้ย มามันช้ามันลีลา ไปเลยเทอร์โบแม่มเลย เออ อืมเล่นแบบไม่มีสูตรครับมั่วแม่งไปเลยดูดิว่าจะเข้าไหม สิบเอ็ดนาทีผ่านไปครับ ไอ้ scatter นี่มันมาแบบตัวสองตัวตัวสองตัวตลอดเลยอ่ะ เออมันต้องอย่างนี้ด้วยวะ มา วอป เรียบร้อยหนึ่งสองสามสี่สิบสี่บาท ปึ๊บ ปึ๊บได้ไหมเนี่ยเออยี่สิบสี่บาทด้วย มา เออ เออสองตัวอีกแล้วสองตัวอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย นี่อ่ะสองตัวอีกแล้ว หมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ ไป โอ้โหสองตัวอีกแล้ว ท้อแล้วเนี่ย สิงโตมาทีละสองตัวตลอดเลย เออเททอง ปุ๊บ ได้แค่ประทัดอย่างเดียวชิบหายแปดบาทเอง ไป เอ้ยโอ้โห คือถ้าเมื่อกี้มีแบบ ตัวสีทองไอ้ตัวสีเหลืองสักอันหนึ่งนะมาเปิดอะโห น่าจะได้เยอะกว่านี้ สี่สิบสองบาทแล้วจากสี่ร้อยฮะ ดูทรงแล้วมันไม่น่าให้แล้วแหละมันน่าจะกินหมดแล้วแหละวันนี้ เรามาเล่น อันนี้คือเรามาเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่วยรบกวนนะครับอ่ากดปุ่ม subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งมาดู สำหรับคนที่กดแล้วก็ แชร์ไปแชร์วนไปเอ้ยระเบิดทองลงมาอีกแล้วแต่ ได้แค่ประทัดลูกเดียวไอสัตว์ ไม่น่ารักเลย Lucky God วันนี้ไม่ lucky แล้วครับ unlucky นะครับ หมดแล้ว ยี่สิบสุดท้ายไว้หมดไปเลย ไม่น่าจะได้อะเอ้ยสองตัว ดูทรงแล้วไม่น่าไม่น่าจะได้ละ หมดแล้ว ผมว่ามันน่าจะไหลจนหมดอะถ้าหมดก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน เออสองทีไม่ลุ้นเลยไม่ให้กูลุ้นเลย เออหมดเรียบร้อย กู๊ดบายครับสวัสดี